คลิปนี้ออมจะมารีวิวการขับมอเตอร์ไซค์จากเชียงใหม่ไปแม่สะเรียง ระยะทางรวมทั้งสิ้น 200 กิโลใน 1 วัน ถ้าอยากรู้จะเป็นยังไงปะ let's go จากความเดิมตอนที่แล้วออมนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ด้วยชั้น 3 ใช้เวลา 13 ชั่วโมง พอมาถึงสถานีออมได้ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ร้าน J Car and Motorbike ซึ่งอยู่ในสถานีรถไฟเชียงใหม่ ติดกับทางออกที่ 2 ของสถานี รถที่ออมเช่าเป็นรถ Wave 125i เช่าในราคา 350 บาทต่อวัน แต่ออมเช่าทั้งหมด 4 วัน ออมก็จะจ่ายหน้างานเพียง 1,400 บาท และไม่มีค่ามัดจำอีกด้วย ถ้าใครอยากจะเช่า แนะนำให้มาร้านนี้ สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไกล เดี๋ยวออมจะแปะพิกัดร้านให้ ก่อนออกเดินทางไปยาวๆ ออมขอฝากท้องที่ร้านโกเกม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆ จากนั้นออมใช้เส้นทางหมายเลข 108 จากเชียงใหม่จนถึงแม่สะเรียง ตั้งแต่จากตัวเมืองเชียงใหม่ จนถึงฮอด จะเป็นการขับแบบยาวๆ แบบเรียบๆ แทบไม่ค่อยชัน จะมีขึ้นเขานิดหน่อยแต่ไม่เยอะ อารมณ์เหมือนขับในตัวเมือง ระหว่างทางนั้น จุดแรกที่ออมแวะพักก็คือปั๊มพีทีดอยหล่อ ก็ได้มาแวะพักกินซาลาเปาและกาแฟส้ม แล้วก็ได้พูดคุยนั่งเล่นกับแม่ค้า ซึ่งต้องบอกว่าคนเชียงใหม่ใจดีมาก แล้วเขาก็ได้อวยพรให้เราได้เดินทางโดยสวัสดิภาพ และก็อวยพรวันเกิดให้เราด้วย ถือว่าเป็นความประทับใจแรกสำหรับการเดินทางทริปนี้ และอีกจุดหนึ่งออมได้แวะพักที่วัดมหาธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในอำเภอจอมทอง สถานที่แห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมล้านนา ภายในมีงานไม้แกะสลักที่งดงาม และองค์พระธาตุประดับด้วยทองเหลืองอลาม ซึ่งสถานที่แห่งนี้ใกล้กับทางขึ้นดอยอินทนนท์ ถ้าใครที่จะไปดอยอินทนนท์แนะนำให้แวะสักการะขอพรที่วัดแห่งนี้ก่อนนะ ระยะทางก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก เพียงแค่ 58 กิโล หรือถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวสามารถใช้บริการรถสองแถวสายเชียงใหม่จอมทองได้ พอถึงตัวอำเภอฮอด หลังจากนี้
จะต้องบอกลาถนนทางเรียบๆแล้วไปเจอถนนที่แบบโค้งชันแบบไม่เกรงใจใคร กับเส้นถนนหมายเลข108ฮอดแม่สะเรียง หลายคนที่เคยขับประจำก็อาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดามาก แต่สำหรับเราแล้วกับประสบการณ์การขับมอเตอร์ไซค์ระยะไกลครั้งแรก กับถนนที่โค้งและชันจนไม่รู้เลยว่ามันมีทั้งหมดกี่โค้งกันแน่ และที่สำคัญเราแทบจะไม่เคยได้ใช้มอเตอร์ไซค์ระบบเกียร์แบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้ว มันก็ไม่ได้ถนัดสำหรับเราเลย แถมยังสับเกียร์มั่วตัวอีก มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับมือใหม่อย่างเราเนี่ย แต่แน่นอนมันมีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าใจมันได้อะต่อให้ลำบากแค่ไหนอะมันก็ไปถึง เอาล่ะ ถ้าคิดจะลุยขนาดนี้ คนอย่างออมแล้วก็ต้องไปให้สุด เราขอบรรยายถนนเส้นนี้สักหน่อยนะ คือในช่วงแรกตั้งแต่จุดว่าที่การอำเภอฮอดก่อนถึงอุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยเส้นทางมันก็จะยังชันไม่ค่อยมาก ส่วนเรื่องความโค้งเนี่ยจากที่เราสังเกตจุดเริ่มต้นของโค้งนะ คาดว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่หลังจากที่ขับผ่านสถานีไฟป่าออบหลวง แล้วก็ขับสู้โค้งสู้ความชันไปยาวๆจนถึงแม่สะเรียงเลยนะ ระยะทางจากฮอดไปแม่สะเรียงเนี่ยก็จะอยู่ที่ 103 กิโล จากที่เปิด Google Map นะ ลืมบอกไป และที่สำคัญเลยนะสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีถังน้ำมันเล็กๆนะ แนะนำให้เตรียมถังน้ำมันสำรองเอาไปเผื่อด้วย เพราะเส้นที่ไปกว่าจะไปถึงแม่สะเรียงเนี่ยมันจะไม่มีสถานีน้ำมันใหญ่ๆแล้วนะ คือกว่าจะมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆอีกทีก็แม่สะเรียงแล้วนะ ถามว่าถ้าไม่เตรียมได้ไหม ก็ได้นะ แต่ you จะสู้ไปหาปั๊มหลอดตามหมู่บ้านเล็กๆหรอ
นะ
ไอ้ปั๊มหลอดมันก็มีแหละ แต่มันสังเกตยากมาก ก่อนไปเราก็เช็คตาม Google Map แล้วมันก็ดูไม่ออกว่ามันคือปั๊มหลอดขนาดเราขับไปจริงๆอะเรายังหาปั๊มหลอดไม่เจอเลย
มัน ขนาด
คือ you จะไปเสี่ยงแบบนั้นก็ได้ แต่สำหรับเราอะไม่ เพราะเราอะมาคนเดียว คือถ้าน้ำมันหมดกลางทางเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรามากเลยสำหรับรถคันใหญ่ที่มีถังน้ำมันใหญ่ๆอะคือเราไม่ห่วงหรอก
นะ
แต่ใช่ว่ามันก็จะไม่กินน้ำมัน มันขึ้นโค้งชันสักขนาดนั้น มันกินน้ำมันหมดแหละ ไอ้ที่เราบอกว่ามันชันเนี่ยมันชันขนาดไหนนะหรอสำหรับเรานะ เราให้ 6 เต็ม 10 พอรู้สึกว่าบางช่วงเราก็ยังสามารถใช้เกียร์ 3 เกียร์ 4 ได้ แต่ถ้าจุดที่กำลังจะขึ้นกิ่วลมบ่อหลวงเนี่ยก็จะอยู่ที่เกียร์ 2 กับเกียร์ 3ซะส่วนใหญ่ ส่วนความโค้งเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นโค้งหักศอกไปซะทีเดียว มันมีแหละโค้งหักศอกแต่มันก็ไม่มาก แม้แต่ขนาดบางช่วงเนี่ยเรายังต้องจอดพักน้องแดงไว้เลย เพราะมันชันถึงขั้นที่ว่าบิดยังไงรถก็แทบจะไม่ไป สุดท้ายก็ต้องจอดน้องแดงไว้ข้างทาง บนกลางสะพานสักแห่ง และใช้เวลาว่างในการถ่ายรูปวิว และพูดบ่นกับตัวเอง ขณะที่จอดแวะพักเนี่ยคือเราก็ถึงกับตาลุกวาวเลย เพราะอยู่ๆก็มีฝรั่งหญิงคนหนึ่งปั่นจักรยานขึ้นเขาเว้ย คือแบบโคตรแข็งแรงมากอะตอนที่เราขับผ่านเขาเนี่ยชีก็กำลังถ่ายรูปกับต้นไม้อยู่ แต่พอเราจอดแวะพักบนสะพาน นางก็ขับแซงฉันไปเฉยเลย เราก็ทำได้แค่ say hi และโชว์นิ้วโป้งไปให้เขาหล่อนสุดยอดมากแก วิวสองข้างทาง มันก็พอที่จะฮิวใจสำหรับเราที่กำลังขับรถระยะไกล เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะขับลัดเลาะเขา พร้อมกับขับเลาะตามลำน้ำแม่แจ่มคือณเวลาตอนนั้นเนี่ยลำน้ำสวยมาก มันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับเด็กเมืองกรุงอะนะถึงแม้มันจะไม่สวยที่สุดมันก็สวยนั่นแหละ ขับไปได้สักพักเราขับผ่านอุทยานแห่งชาติออบหลวง ในใจก็อยากจะแวะพักเช็คอินนะ แต่เรา plan ไว้แล้วไงว่า จะต้องขับไปถึงแม่สะเรียงให้ทันบ่าย 3เพื่อที่จะขับขึ้นไปบนกอเซโลให้ทันพระอาทิตย์ตก แต่ถ้าไปไม่ทันจริงๆเนี่ยเราก็จะใช้แผน 2 ในการมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงแทน แต่มันตลกตัวเองที่ว่าช่วงเวลาที่เราขับผ่านอุทยานเนี่ยมันคือบ่าย 2ไง แต่ฉันดันไม่จอดเว้ย ฉันก็ดื้อขับไปต่อแบบหน้าตาเฉย แกคิดว่าฉันไปถึงแม่สะเรียงทันบ่าย 3ไหมแล้วยังไม่พอ ยังมีเรื่องตลกร้ายเข้ามาอีก คือตอนที่เราขับผ่านสวนสนบ่อแก้วคือฉันมองกระจกข้างไง แล้วมองไปที่เป้ที่มัดอยู่ข้างหลังคือเราตกใจแบบสุดขีด เฮ้ย เป้ทำไมมันเอียงแบบนี้วะยังไม่ใช่แค่นั้นนะเฮ้ยถังน้ำมันสำรองร่วงหายไปไหน โอ้ยชีวิต สุดท้ายเราก็ต้องวนกลับไปหาถังน้ำมันสำรอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไปร่วงตั้งแต่เมื่อไหร่ คือถ้าไม่มีน้ำมันสำรองเนี่ย วันนี้ก็คงไม่ได้ออกจากถนนนี้แน่ เพราะน้ำมันรถเราเนี่ย แล้วระยะทางอีกตั้ง 70 โล มันเหลือแค่ครึ่งถังเอง เชื่อได้เลยว่าน้ำมันต้องหมดก่อนแน่ จะทำยังไงได้ล่ะ จะช่างมันปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องวนรถกลับไปหา ในใจก็ภาวนายังมีไผเก็บน้ำมันข่อยไปเด้อ โชคดีที่ขับไปไม่ไกลมาก จู่ๆก็เจอถังน้ำมันสำรองเจ้าปัญหา ซึ่งตกหล่นอยู่กลางถนน สภาพคือถุงผ้าที่ครอบถังน้ำมันไว้ขาดหลุดลุ่ยยังไม่มีชิ้นดี แถมน้ำมันก็หกออกจากถัง แต่ก็ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน แต่คิดว่าไม่เยอะมาก เพราะว่ามันซึมๆออกมา แต่ก็แอบเสียดายอยู่นะ สุดท้ายถังน้ำมันที่เราเติมมา 6 ลิตร ถ้ามันหนักมากเกินไปแล้วก็ได้ งั้นเราก็จะเติมมันตรงนี้นี่แหละ เราก็เลยจัดการแกะกระเป๋าที่อยู่ท้ายรถออกให้หมด เพื่อที่จะได้เติมน้ำมันได้สะดวก ความลำบากมันอยู่ที่แกะเชือกไอเรามัดแน่นซะด้วยสิ แกะไปแกะมาจู่ๆก็ โอ๊ย เชือกดีดเข้าตาเฉย แล้วมันไม่ใช่แค่เชือกดีดนะตะขอเหล็กที่ติดกับเชือกเนี่ย มันดีดตรงที่หนังตาเราเว้ย แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันโดนทั้งสองรอบ มันเจ็บจี๊ดสะท้านไปข้างในอ่ะ โหเล่นซะน้ำตาร่วงเลย ฉันยิ่งรีบๆอยู่ เวลาก็มีจำกัด ถังน้ำมันก็มาร่วงอีก ฉันยังไปไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้บ่าย 2:30แล้วเนี่ย แล้วแกก็ยังจะมาสร้างความเจ็บปวดให้ฉันอีกเหรอ โอ้ย คือชีวิตก็ไม่ต้องมีคอนเทนต์บ้างก็ได้นะ หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จ เราก็ขับยิงยาวไปเรื่อยๆแบบไม่พัก ไปจนถึงแม่สะเรียงสองข้างทาง ตั้งแต่ช่วงบ่อหลวง จนข้ามสะพานห้วยกุ้ง ฝั่งแม่ฮ่องสอน คือจะบอกว่าสวยมาก วิวภูเขาแบบ คือมองไปไกลๆอ่ะมันอลังมากเลยแล้วยิ่งขับไปถึงบ้านกองลอยนะ มองฝั่งซ้ายของถนนก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งเรียงรายอยู่บนเนินเขา มองไปแวบแรกนะฉันนึกว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นเว้ย แล้วแทบจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และในที่สุดฉันก็มาถึงแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน แกรู้ไหมว่าฉันมาถึงกี่โมง ฉันมาถึงป้ายนี้ตอน5โมงเย็น แล้วยังไม่พอ ฉันก็ต้องขับไปถึงตลาดแม่สะเรียงอีก 11 กิโลเนี่ย จากแผนที่ต้องถึงที่นี่บ่าย 3สุดท้ายฉันก็มาถึงตอน5โมง5โมงครึ่ง ในใจก็อยากจะขึ้นกอเซโลให้ได้วันนี้ เพื่อที่จะไปฉลองวันเกิดคืนนี้ แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัย ฉันก็ต้องยอมหาที่นอนแถวนี้นอนไปก่อน เพราะกอเซโลมันต้องขับต่อไปอีก เกือบ 70 โลแน่ ถึงแม้ว่า Google จะบอกว่าอีก1ชั่วโมงถึงแกคิดเหรอ 1 ชั่วโมงจะมีจริง ด้วยสภาพถนนที่โค้งชัน บวกกับถนนวิบากอีกตั้งเกือบ 20 โล ไม่เสี่ยงได้หรอก แล้วคืนนี้จะไปนอนที่ไหนล่ะ แน่นอนแหละคนอย่างออมแล้ว ที่ดีๆ เราไม่นอน รีสอร์ทโรงแรมน่ะเหรอฮึเราชอบความแบบธรรมชาติ อยากกางเต็นท์นอน ก็จัดไปเลยสิคะ ที่แม่สะเรียงมีอุทยานแห่งชาติสาละวิน ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลจากตลาดแม่สะเรียงประมาณ 10 กิโล คิดว่ายังไงก็ขับไปทันพระอาทิตย์ตก หลังจากที่ซื้อเสบียงจากตลาด เราก็ได้ขับรถเข้าอุทยาน ตอนนั้นเป็นเวลา6โมงครึ่งท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เอาจริงๆก็เริ่มไม่ค่อยมองเห็นทางแล้วแหละ เราก็ฝ่าความมืดเข้าไปในอุทยาน แต่เส้นทางไม่ได้น่ากลัวนะ ขับเข้าไปง่าย มีทางชันนิดหน่อย ขับไปไม่กี่นาที เราก็มาถึงป้อมทางเข้าของอุทยาน ในใจก็ไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่านะ เพราะตอน research มา เราแทบจะไม่เห็นมีใคร รีวิวนอนกางเต็นท์ที่นี่เลย เราก็แอบกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ให้นอน ต่อให้นอนได้จะมีกุ๊กกุ๊กกูไหมนะ ไอเราก็จินตนาการไปทั่ว เราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่านอนได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านอนได้ แต่คืนนี้จะมีแค่2เต็นท์มานอนที่นี่นะ ก็คือตอนนี้มีคนมานอนกลางแล้ว1เต็นท์ ส่วนเราจะเป็นเต็นท์ที่2ที่เข้าไป เอาแล้วไง เรื่องแรกที่คิดเข้ามาในหัวคือกุ๊กกุ๊กกูเนี่ยแหละ ไอเราก็ FC The Ghost ซะด้วยสิ เรื่องในอุทยานเรื่องในป่านี่ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ แต่เอาวะเพื่อให้มีที่นอนใจดีสู้เสือไปละกัน คืนนี้เราก็จ่ายค่าเข้าอุทยานรวมถึงลานกางเต็นท์ด้วยทั้งหมด 80 บาท สุดท้ายเราก็มากางเต็นท์อยู่ข้างเต็นท์แรก โชคดีมากที่เต็นท์แรกเนี่ยเขาเป็นน้องทหารที่เขามาเที่ยวแถวนี้ น้องเขาน่ารักนะ คือแค่ได้ยินเสียงมอไซค์จอดข้างเต็นท์น้องเขาอะน้องก็ออกมาช่วยกางเต็นท์ให้เลย คือไม่รู้ว่าน้องรำคาญเสียงมอไซค์หรือเปล่า แต่ต้องขอโทษด้วยตรงนั้นมันมืดมากและต้องการใช้ไฟในการส่อง แต่ขอบคุณน้องมากจริงๆที่มาช่วยส่องไฟแล้วก็มาช่วยกางเต็นท์ และน้องก็เป็นสายที่ชอบเที่ยวด้วย ก็เลยคุยกันถูกคอ กว่าจะคุยเสร็จเป็นชั่วโมงเนี่ยทำให้คืนนี้ไม่ดูเหงาและดูน่ากลัวเกินไป แต่จริงๆเราก็ไม่ได้กลัวหรอก แถมยังกล้าเดินไปห้องน้ำคนเดียวเพื่อที่จะไปอาบน้ำดีที่เรากางเต็นท์ใกล้ห้องน้ำก็เลยเดินไม่ไกลมาก ยังมีอารมณ์อาบน้ำอีกนะ น้ำเย็นสักขนาดนั้นเนี่ยอารมณ์ณตอนนั้นไม่ได้รู้สึกถึงความน่ากลัวแต่อย่างใด แถมยังรู้สึกว่าที่นี่มันสงบดีมาก ไม่มีคนมาวุ่นวายตอนที่ไปนอนที่อุทยานแห่งอื่น
เหมือน สำหรับคืนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ในวันถัดไปเราจะไปที่ไหนไปเจอกับอะไร โปรดรอชมคลิปต่อไป ต้องบอกว่าแทบอยากจะกรี๊ดตลอดทางเลยด้วยซ้ำ